เทคโนโลยีทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในโลกอนาคตไม่มีวันเหมือนเดิม ว่าแต่ว่าเราจะลงทุนยังไงกันดีครับ สวัสดีครับ ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบรถครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนที่ชอบลงทุนอะไรก็ตามที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆ และช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เมื่อเทคโนโลยีมาประจวบเหมาะพอดิบพอดีเลยครับทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในโลกอนาคตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างก้าวกระโดด แต่คำว่าโลกอนาคตจริงๆแล้วไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับ บางส่วนเริ่มขึ้นแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลง สี่ ด้านที่จะมาพลิกโฉมยานยนต์แห่งโลกอนาคตได้แน่ๆ คือ หนึ่ง รถยนต์พลังงานไฟฟ้า สอง รถยนต์ไร้คนขับ สาม Advanced Transport System แพลตฟอร์มช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง และด้านที่ สี่ เทคโนโลยีโดรนครับ มาดูธีมแรกกันครับ Electric Vehicle ยานยนต์ไฟฟ้าพื้นฐานยานยนต์สมัยใหม่ ตัวเลขที่เห็นแล้วน่าตื่นเต้นคืออีกประมาณสัก สิบเก้า ปีข้างหน้า บนท้องถนนจะมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามีรถที่แล่นอยู่บนท้องถนน หนึ่งร้อย คัน จะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากถึง หกสิบเอ็ด คัน มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ คาดการณ์ต่อด้วยนะครับว่ามีอัตราการเติบโตสูงถึงปีละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆแล้วมาจากทางฝั่งของยุโรปครับ ถ้าสัก สิบ ปีที่แล้วนะครับ มีคนบอกว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังจะมา ผมว่าร้อยทั้งร้อยคงจะไม่มีใครเชื่อนะครับ เพราะลำพังแค่ราคารถนะโอ้โหแพงกว่าราคารถน้ำมันที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเท่าตัวเลยใช่ไหมครับ ยังไม่นับแท่นชาร์จนะ ที่โอ้โหหายากเหลือเกิน และเวลาชาร์จทีหนึ่งใช้เวลานานมาก นานกว่าการเติมน้ำมันหลายเท่าตัวครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือการที่รัฐบาลหลายประเทศออกนโยบายห้ามจำหน่ายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นอร์เวย์ประกาศภายในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนปี สองพันสามสิบ ก็มีหลายประเทศพร้อมใจกันประกาศยกเลิกการใช้รถใช้น้ำมันนะครับ เช่นสหราชอาณาจักรอิสราเอลเยอรมนีเนเธอร์แลนด์เป็นต้นครับ ส่วนประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันก็ประกาศว่าภายในปี สองพันสามสิบห้า จะห้ามจำหน่ายพร้อมๆกับญี่ปุ่นในเพิ่งประกาศเลยนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเร่งพัฒนาแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น แต่ราคาถูกลง ตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นั้นถือว่าเป็นต้นทุนหลักของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ตอนนี้คาดการณ์ต่อเลยครับว่าอีก สิบ ปีข้างหน้านี้ ราคาแบตเตอรี่จะมีราคาที่ถูกลงมากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นราคารถก็ควรจะต้องถูกลงมาได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่นี้ครับ ตอนนี้ทั้งโลกก็เร่งพัฒนาและติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้า คาดการณ์กันต่อด้วยนะครับว่าจะมีสูงถึง สิบสอง ล้านแห่งด้วยกันภายในปี สองพันสี่สิบ ทำให้ความกังวลน้อยลงแล้วล่ะครับว่าซื้อรถพลังงานไฟฟ้าไปแล้วจะมีแท่นชาร์จหรือไม่นะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นทำให้คนทั้งโลกนั้นหันมาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้กระแสนี้มาแรงมากๆเลยนะครับ Ecosystem นั้นเริ่มมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น นั่นก็เลยทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องนั้นพุ่งขึ้นมาหลายเท่าตัวหลายเด้งเลยทีเดียวครับ อย่างเช่นหุ้น Blink Charging เป็นหุ้นที่ขึ้นแรงมากตั้งแต่ปีที่แล้วครับ บวกมาแล้วเกือบ สามสิบ เท่า มี Market Cap ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาทครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า Blink Charging นั้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และสถานีชาร์จด้วยครับ ตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ร้านอาหาร โรงเรียน โรงพยาบาล ตอนนี้มีสถานีชาร์จแล้วกว่า สองหมื่นสี่พัน แห่ง ครอบคลุมทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง ในเมื่อเทรนด์นี้มาแรงนะครับ ไม่แปลกใจที่ยอดขายนั้นก็พุ่งเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ถัดมาคือหุ้น Plug Power เป็นผู้พัฒนาและผลิตแบตเตอรี่พลังงานไฮโดรเจน ที่ใช้ในอุปกรณ์และรถยนต์ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าครับ เช่นรถยกรถบรรทุก โดยตอนนี้มีจำนวนมากกว่า เก้าพันแปดร้อย แห่งเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าของเขา Big Name ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Amazon Walmart Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู โดย Market Cap ล่าสุดตอนนี้สูงถึงเกือบ ห้าแสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ราคาหุ้นเองก็พุ่งขึ้นเกือบ สิบ เด้งในช่วงปีที่ผ่านมา ส่วนนี้คือหุ้น Niu ครับ เป็นผู้นำธุรกิจสกูตเตอร์ไฟฟ้า ยิ่งมีวิกฤตโควิดยิ่งขายดิบขายดี ตอนนี้ขายได้แล้วกว่า หนึ่งล้านหกแสนคัน ขายใน สี่สิบ ประเทศทั่วโลก ในบ้านเราก็มีนะครับ มีระบบ จี พี เอส แล้วก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้ทุกที่เหมือนกับชาร์จมือถือเลยครับ ปัจจุบันมีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของยุโรป ราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นมา เจ็ด เท่าในช่วงปีล่าสุดนะครับ ธีมที่ สอง คือ Autonomous and Connected Vehicles นะครับ เอาง่ายๆคือรถยนต์ไร้คนขับนะครับ แล้วก็รถยนต์นั้นจะสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของพวกเราได้ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆ ถนนทุกสายมุ่งสู่การพัฒนาเทคโนโลยีตรงนี้ครับ ตามหน้าข่าวเราจะเริ่มเห็นการจับมือกันของยักษ์ใหญ่ของค่ายรถยนต์และยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีนะครับในการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งของจีนนี่เร่งมืออย่างเต็มที่เลยนะครับ ตามหลักการแล้วรถยนต์ไร้คนขับมี ห้า ระดับด้วยกันครับ ระดับที่ ห้า ตอนนี้พัฒนามาไกลแล้วนะครับ คือสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเอง โดยที่เรานั้นนั่งอยู่เฉยๆมันก็ขับเคลื่อนด้วยตัวของมันไปนะครับ ตอนนี้มี สอง บริษัทที่ทำได้แล้วคือ Tesla และ N I O ครับ จุดที่น่าสนใจคือตอนนี้ Invesco เขาคาดการณ์ต่อด้วยนะครับว่าภายในปี สองพันสี่สิบ หรือว่าอีก สิบเก้า ปี จะมีรถยนต์ไร้คนขับแล่นอยู่บนท้องถนนมากถึง สามสิบสาม ล้านคัน เป็นโอกาสในการลงทุนอย่างมากเลยทีเดียวครับ โอกาสเติบโตเยอะขนาดนี้หลายคนก็จะนึกถึงค่ายรถยนต์ใช่ไหมครับว่าก็น่าจะได้ประโยชน์ซึ่งจริงเขาก็ได้ประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่าหลายคนลืมคิดนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเช่นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รวมไปถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเขาก็ได้ประโยชน์ไม่แพ้กันนะครับ ตัวอย่างหุ้นที่เริ่มคุ้นหูกันก็คือ Nvidia และ Intel ครับดูจากรายได้ของทั้งกลุ่มจะเห็นว่าเติบโตก้าวกระโดดและปีนี้คาดการณ์ว่าจะเติบโตต่อ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่นับด้วยซ้ำนะครับว่าตอนนี้ความต้องการมากกว่า supply ทำให้ขาดแคลน แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับหุ้นกลุ่มนี้เลยล่ะครับ ธีมที่สามนะครับคือ Advanced Transport System ครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยทำให้ยานยนต์นั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น เอาง่ายๆคือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพวกเราคนใช้งานนั่นเองนะครับ ตอนนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็จะมี Ride Hailing นะครับคือเป็นแอปพลิเคชันเรียกรถแท็กซี่นั่นเองครับ ปีที่แล้วธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ เพราะว่าหลายประเทศใช้มาตรการล็อกดาวน์ แต่ถ้าไปดูตัวเลขของ สอง ผู้นำยักษ์ใหญ่ในประเทศอเมริกา โอ้ยอดผู้ใช้งานเนี่ยแรงดีไม่มีตกเลยนะครับ เช่น Uber มียอดผู้ใช้งานมากถึง เก้าสิบสาม ล้านคน ส่วน Lyft มีผู้ใช้งาน ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ส่วนยอดรายได้ทั้งโลกที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มีโอกาสเติบโตเฉลี่ยสูงถึงปีละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่รายได้จะสูงถึง สามแสนหกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐภายในช่วง สาม ปีข้างหน้ายังไม่นับด้วยนะครับว่าอนาคตจะถูกพัฒนาให้กลายเป็นรถแท็กซี่ไร้คนขับ ซึ่งจะทำให้ตลาดนี้โตและมีรายได้สูงถึง หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ นี่เองครับ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจ Car Sharing หรือว่าการไปเช่าบริการรถนะครับอาจจะเป็นระยะสั้นๆ เป็นรายชั่วโมงหรือว่าเป็นรายวัน คือนึกภาพตามผมแล้วกันนะครับว่าสมมติเวลาที่เราไปเที่ยวตามต่างจังหวัดหรือว่าไปในต่างประเทศนะลงสนามบินปั๊บแล้วก็ไปเช่ารถแล้วก็ไปขับรถไปตามที่ต่างๆ พอครบกำหนดปั๊บเราก็เอามาคืนที่สนามบินใช่ไหมครับนี่แหละฮะเป็นเทรนด์ที่คนรุ่นใหม่ใช้บริการเยอะมากๆครับ ปีที่ผ่านมามีคนใช้บริการมากถึง สี่สิบสาม ล้านเจ็ดแสนคน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นกลายเป็น ห้าสิบแปด ล้านสามแสนคนภายในอีก สี่ ปีข้างหน้า และตอนนี้บริษัททั้งโลกก็มีรายได้เติบโตเฉลี่ยปีละ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างหุ้นเด่นๆในกลุ่มนี้คือ Avis Budget Group เป็นผู้นำการให้บริการเช่าและแชร์รถสัญชาติอเมริกันครับ โดยมีจุดให้บริการมากถึง หนึ่งหมื่น จุดใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า บ้างในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้นักลงทุนมองข้ามช็อตไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะว่า Avis นั้นก็มีการปรับกลยุทธ์เยอะนะครับ ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการดำเนินธุรกิจในช่วงที่เจอกับวิกฤตนะครับ พอทุกอย่างเริ่มดีขึ้น เริ่มมีการฉีดวัคซีน เริ่มมีการเปิดเมืองมากขึ้น ทำให้เขานั้นได้รับประโยชน์ไปเต็มๆ แล้วประกอบกับเทรนด์คนรุ่นใหม่ครับ เริ่มที่จะไม่ค่อยซื้อรถยนต์เป็นของตัวเองนะ ใช้บริการในการเช่าก็จะสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นผลประกอบการของเขาก็เติบโตดีวันดีคืนนะครับ เช่นเดียวกับราคาหุ้นฮะ สะท้อนไปยังราคาหุ้นที่ร่วงหนักในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ว่าสุดท้ายกลับมาได้ และล่าสุดเพิ่งจะทำจุดสูงสุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมาก Market Cap ล่าสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ ธีมที่สี่ คือโดรนเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ ตอนนี้โดรนเอาไปใช้ในหลายอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก่อสร้างที่ใช้โดรนบินขึ้นไป เพื่อสำรวจพื้นที่และเก็บภาพมุมสูง เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะคุ้มกับการลงทุนหรือไม่ หรือการใช้โดรนในภาคเกษตร บินสำรวจพื้นที่การเกษตรที่มักจะเป็นพื้นที่แปลงใหญ่ และที่ฮิตในต่างประเทศนะครับ และกำลังมาในบ้านเราคือการใช้โดรนในการส่งพัสดุสิ่งของครับ คาดการณ์เบื้องต้นว่าอุตสาหกรรมนี้อาจจะมีมูลค่าสูงถึง แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐภายใน หก ปีข้างหน้า เติบโตเฉลี่ยปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจีนนั้นมีโอกาสเติบโตสูงสุดมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ยกตัวอย่างหุ้น AgEagle Aerial Systems Incorporated เป็นผู้นำการผลิตและจำหน่ายโดรนเติบโตไปพร้อมกับโดรนที่ใช้ในภาคการเกษตรและอีคอมเมิร์ซรวมถึงการส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับมูลค่าตลาดล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยประมาณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทั้ง สี่ ธีมน่าสนใจใช่ไหมครับ เป็นธีมที่จะมาเปลี่ยนโลกการเดินทางของพวกเราโดยสิ้นเชิงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เป็นธีมที่ใกล้ตัวเรามากๆ แต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วเราต้องหาโอกาสในการลงทุนด้วยนะครับ วันนี้มีตัวอย่างกองทุนที่เห็นถึงความสำคัญ และเน้นการลงทุนเกาะกระแสธีมนี้ไปโดยเฉพาะเลย คือกองทุนเปิด แอล เอช Smart Mobility หรือ LHMOBILITY ครับ เป็นการลงทุนในรูปแบบ Fund of Fund ครับ เอาง่ายๆ คือเป็นการเข้าไปลงทุนในกองทุนที่จะไปกระจายเงินลงทุนในกองทุนอื่นอีกทีหนึ่ง ซึ่ง แอล เอช Smart Mobility เนี่ยจะเน้นการกระจายลงทุนใน สอง กองนะครับ คือ หนึ่ง เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี Kensho Smart Mobility อี ที เอฟ อันนี้เป็นหลักเลยนะครับ สัดส่วนประมาณสัก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือคือ Autonomous and Electric Vehicles อี ที เอฟ ครับ น่าสนใจมากครับที่ แอล เอช Smart Mobility Fund นั้นสร้างผลการดำเนินงานย้อนหลังโดดเด่นมากนับตั้งแต่ในช่วงต้นปีนั้นก็ให้ผลตอบแทนสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่า benchmark เกือบ สาม เท่าตัว โดยถ้าว่าย้อนกลับไป หนึ่ง ปีครับจะเห็นว่าให้ผลตอบแทนสูงถึงเกือบ สอง เท่าตัวเลยทีเดียวครับ มาดูไส้ในของกองแรกกันก่อนครับ เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี Kensho Smart Mobility อี ที เอฟ หลักๆแล้วเน้นลงทุนใน อี ที เอฟ เน้นลงทุน สี่ ธีมที่ว่านี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่พอจะเน้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มอุปโภคบริโภค กลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่ม ไอ ที ครับ โดยมีหน้าหุ้นที่น่าสนใจหลายตัวที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Avis Budget Group AgEagle Aerial Systems Blink Charging Plug Power และ New เป็นต้นครับ นอกจากนี้ยังมี Lyft ซึ่งก็ถือว่าเป็น Ride Hailing ยักษ์ใหญ่รวมไปถึงค่ายรถยนต์ชื่อดังอย่าง Ford Motor จี เอ็ม General Motors Tesla เป็นต้นนะครับ ข้อสังเกตคือน้ำหนักการลงทุนของกองนี้จะไม่เกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นแต่ละตัว เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงครับ และที่ผ่านมาผลการดำเนินงานเองก็โดดเด่นมากครับ ปีนี้ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง ปีล่าสุดสูงถึง สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่า benchmark เยอะเลยล่ะครับ นั่นคือส่วนแรกครับ ไปดูส่วนที่สองกันคือกอง Autonomous and Electric Vehicles อี ที เอฟ ครับ เน้นการลงทุน สาม ธีมด้วยกัน คือ หนึ่ง รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก รถบัส สอง ส่วนประกอบของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า เช่น ระบบขับเคลื่อน แบตเตอรี่ลิเธียม เซลล์เชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีบริษัทที่ผลิตสารเคมีหรือสารตั้งต้นที่เป็นส่วนประกอบในการผลิตส่วนประกอบของยานยนต์ เช่นลิเธียม โคบอลต์ ที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมครับ และส่วนที่ สาม คือบริษัทที่ผลิตรถยนต์ไร้คนขับ และบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้อง เช่น ระบบเซ็นเซอร์ ระบบ เอ ไอ ครับ จะเน้นลงทุนที่ประเทศอเมริกาเป็นหลักรองลงไปก็จะเป็นญี่ปุ่นจีนเยอรมนี ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ลงทุนมากที่สุดคืออุปโภคบริโภคและ ไอ ที ครับ มาดูหน้าหุ้นที่ใหญ่ที่สุด สิบ ตัวแรกในพอร์ตกันหน่อยครับ ก็จะเห็นว่ามีหุ้น big name ในพอร์ตเยอะมาก ตั้งแต่ Intel ผู้ออกแบบและจำหน่ายส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ เช่น Microprocessor หรือแม้แต่ Alphabet บริษัทแม่ของ Google Microsoft เจ้าตลาดซอฟต์แวร์ Nvidia ผู้นำด้านการผลิตหน่วยประมวลผลทางด้านกราฟิก ยังไม่นับด้วยนะครับว่าเข้าไปถือหุ้นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เช่น Toyota และ Tesla แล้วก็ยังมี Apple ในพอร์ตด้วย ที่กำลังซุ่มพัฒนาโครงการรถยนต์ไร้คนขับครับผลตอบแทนย้อนหลังก็ถือว่าสวยงามครับ ปีนี้อยู่ที่เกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลงาน หนึ่ง ปีล่าสุดก็สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่า benchmark เท่าตัวเลยทีเดียวครับ ความเห็นของถามอีกกับอิกครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวต่อที่สำคัญมากๆของประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อโลกเทคโนโลยีนั้นมีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นในขณะที่ต้นทุนก็ถูกลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางการคมนาคมขนส่งของพวกเรานะครับก็จะพลิกโฉมไปโดยสิ้นเชิงแต่ส่วนที่สำคัญนะครับคือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีละ แต่เราสามารถเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ครับ โดยกองทุนเปิด แอล เอช Smart Mobility ผมว่าน่าสนใจนะเขาลงทุนแทบจะทุกส่วนของ Ecosystem ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเลยนะครับ ตั้งแต่ผู้ผลิตชิ้นส่วนรวมถึงเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ไปถึงปลายทางก็คือรถยนต์ไร้คนขับ เอาง่ายๆว่าถ้าเทคโนโลยีนี้มาจริง ถ้าหากว่าการเดินทางนั้นมีการเปลี่ยนแปลงจริง กองทุนนี้ได้ประโยชน์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามาแน่ๆเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนในกองทุนนี้ก็จะมีความได้เปรียบ แต่แน่นอนครับนวัตกรรมหลายๆ นวัตกรรมนั้นเป็นนวัตกรรมในการเปลี่ยนโลก ระหว่างทางมันจะมีความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะครับดังนั้นการลงทุนระยะสั้นจะมีความผันผวน อาจจะมีโอกาสที่ขาดทุนได้บ้าง แต่ถ้าหากว่าลงทุนยาวๆก็กระแสการเติบโตไประยะยาว มีโอกาสที่จะได้กำไรอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนครับ ในเมื่อการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงครับ ถ้ายังมีข้อสงสัยเรื่องไหนติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามนี้เลยครับ ที่บลจ Land and House ตามช่องทางเหล่านี้ครับนี่ครับคือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุด ขอให้ท่านโชคดี และขอมีสภาพในการใช้ชีวิต นี่คือคุยกับอีกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ วันนี้สวัสดีครับ